เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi CEDIA ครับ ปี สองพันสอง สวยๆเลย ราคาสุดคุ้ม รถใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่องดีเกียร์ดีความร้อนนิ่งนะครับ ช่วงล่างไม่ดังครับ เจ้าของเพิ่งทำมาให้ครับ เอาไปใช้อีกยาวๆคุ้มๆครับ นี้สวยๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อกันเป็นประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลขใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ราคาสามารถต่อรองได้ด้วย เครื่องดีเกียร์ดีครับ สีมีตำหนิบ้างบางจุดนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับยังสวย แม็กขอบสิบหก ยางยังดีครับ ภายในเบาะหนังไม่ขาดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ รถใช้งานได้เลย ภาษีปีหน้าครับ ไม่เพียงแสนเก้าเท่านั้นเอง เอาไปถึงใช้งานก็ได้เลย ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องทำอะไรครับ ขับกันสบายๆ มีดิฟฟี่ให้ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หน้าต่างไฟฟ้า เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่บางแคนะครับ ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ภายในเบาะหนังสภาพยังดีครับ เบาะไม่ขาด ตะเข็บซ้ายขวาซอกหลืบเดิมๆ ไม่มีรอยซ่อมตัวถังครับ ไม่มีรอยชนนั่นเอง รอยพับรอยอาร์คยังนานยังอยู่ครบๆ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ